บุญล้นกุศลแรงหนึ่งปีมีเพียงครั้งเดียว ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคีประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อนำปัจจัยรายได้สมทบทุนก่อสร้างเมรุหลังใหม่ทอดถวายณวัดอินทรเมรีหรือวัดหนองกระทุ่มตำบลจันเสนอำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์ กำหนดการในวันศุกร์ที่ สิบ และวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตรงกับวันแรม สิบสอง ค่ำและวันแรม สิบสาม ค่ำเดือน สิบ วันศุกร์ที่ สิบ พฤศจิกายน ตั้งองค์กฐินสามัคคี ณ ศาลาการประเรียน วัดอินทรเมรี หรือวัดหนองกระทุ่ม วันเสาร์ที่ สิบเอ็ด ตุลาคม เวลา เจ็ดนาฬิการ่วมถวายภัตตาหารเช้าแด่พระภิกษุสงฆ์ เวลา เก้านาฬิกาพิธีถวายผ้ากฐินสามัคคี พระสงฆ์อนุโมทนา เวลา สิบเอ็ดนาฬิการ่วมถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์ และเวลา สิบสองนาฬิกาขอเชิญร่วมรับประทานอาหารพร้อมกัน เป็นอันเสร็จพิธีกฐินกองละ ห้าร้อย บาท เจ้าภาพกฐินทุกกอง รับวัตถุมงคลของพระเดชพระคุณหลวงพ่อวิชัยวัดหัวเด่น อำเภอสรรบุรี จังหวัดชัยนาท ติดต่อสอบถาม ร่วมเป็นเจ้าภาพกฐิน หรือเป็นเจ้าภาพโรงทานได้ที่ พระประหลัดไพโรจน์ ทิตะธัมโม เจ้าอาวาสวัดอินทรเมรี โทร ศูนย์ เก้า ห้า หก สอง แปด เก้า สอง สาม เจ็ด หรือสามารถร่วมทำบุญทางออนไลน์ โอนปัจจัยเข้าบัญชีได้ที่บัญชีธนาคารธกสชื่อบัญชีวัดอินทรเมรี หมายเลขบัญชี ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง ห้า เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สาม เจ็ด เจ็ด อย่าลืมและอย่าพลาดในวันศุกร์ที่ สิบ และวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคี ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อนำปัจจัยรายได้สมทบทุนก่อสร้างเมรุหลังใหม่ทอดถวายณวัดอินทรเมรี หรือวัดหนองกระทุ่ม ตำบลจันเสน อำเภอตาคลี จังหวัดนครสวรรค์
กฐินสามัคคีขบวนนี้มาจากบ้านไกล มีจนคละปนกันไปทุกคนตั้งใจว่าจะมาร่วมบุญ งานนี้ใครเป็นคนจัดเขาเหมารถบัสช่วยสนับสนุน หญิงชายยิ้มกันเรื่องราเสียงโห่เสียงหามองหน้านายทุนนายทุนแล้วเขาเป็นเศรษฐีเงินเขามีเขาใช้เงินหมุน ไม่หมุนไปใส่กระเป๋าเขาชวนพวกเรา มาร่วมทำบุญ